ครับ
ทีนี้เราจะมีวิธีการสังเกตตัวเองไหมคะว่าเฮ้ยเนี่ยเราเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมแล้วว่า
ครับแน่นอนมีแน่นอนครับเราจะเริ่มเห็นอะไรที่ค่อยๆเห็นเนาะอย่างเช่นเริ่มจากการมีหยักใย
อืม อ
สีดำอยู่ในืตาเหมือนมีอะไรติดตาเหมือนเรามีอะไรติดตาลอยไปลอยมานะครับหรือว่ามีแสงแลบๆเหมือนฟ้าแลบแป๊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 บในตา
ม อืม ค่ะ ค่ะ ในตาเรา
ใช่หรือว่าตาเริ่มสู้แสงไม่ได้
อ่า
ทั้งกลางวันและกลางคืนเลย
อืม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 
นะครับแต่ว่าพออาการเริ่มหนักขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นจุดสีดำในตาละมันจะเริ่มเป็นจุดสีดำพอเป็นจุดสีดำเสร็จปุ๊บภาพจะเริ่มค่อยๆบิดเบี้ยว
อืม
ตาเริ่มพร่านะครับและที่ร้ายแรงที่สุดก็คือตาบอด
อืม อู
หรือว่าสู้ญเสียการมองเห็น นะครับและที่น่ากลัวมากกว่านั้นเนี่ยโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเป็นโรคที่รักษาไม่ได้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้นันอยู่กับคุณแม่ตวงแม่ตวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตบุกมาถึงบ้านซึ่งบ้านก็เป็นร้านตัดเสื้อด้วย
ใช่ค่ะ ใช้สายตาเย็บผ้าตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะ
ค่ะ
แล้วบางครั้งก็ไปถึงดึกเลิกจากเย็บเสื้อผ้าแล้วปกติเนี่ยก็จะดูทีวีต่อ
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับดวงตาของคุณแม่มีอะไรบ้างคะ
ก็เริ่มต้นเลยก็คือพร่ามัว
ค่ะ
แล้วก็คันตา แล้วก็มองภาพนี่ก็จะบิดเบี้ยวนิดนึง
อืม เหรอคะ
ค่ะ
จน
วันหนึ่ง
อ่ายังไงคะ
นั่งเรือข้ามฟากแล้วก็เห็นตึกข้างหน้าเอ๊ะทำไมลวดลายมันแบบมันโค้งคดเป็นเส้นคดสามีก็บอกว่ามันตรงนะ
ค่ะ อื
มันตรงนะเธอ
ม พอเราไปให้คุณหมอตรวจโดยละเอียดแล้วคุณหมอบอกว่า
โรคจอประสาทตาเสื่อม
ซึ่งคุณแม่ทราบไหมคะว่าโรคนี้รักษาไม่หาย
ใช่ค่ะแล้วอาจจะ ตาบอดได้ด้วย
คุณหมอแนะนำให้แม่ทำยังไงบ้างคะ
ก็แนะนำให้ปรับพฤติกรรมด้วยการลดการใช้สายตาแม่ก็
อ่า อืมอืม
ลดงานลงไปครึ่งหนึ่งเพื่อนเขาก็แนะนำนะคะว่าคนที่เป็นจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยต้องทำสารสกัดจากลูทีนซีแซนทีนแล้วก็เห็นโฆษณาของไวตาลูทีน
ค่ะ อืม อืม
จัดเลยแล้วพอทานมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าดีขึ้นความพร่าความมัวมันหายไป
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าดูทีวีมองทีวีไปก็ปกติมากขึ้น
อืม
เราเย็บผ้าได้